สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้รู้รสชาติแล้วล่ะสิสาวิตรีเห็นว่าปิดบ้านหลบหน้ามิดชิดเลยไม่กล้าจะออกมาพบหน้าผู้คน ก่อนหน้านี้น่ะลุงพลก็เคยเจอมาแล้วลูกไปโรงเรียนก็โดนล้อจนไม่กล้าจะไปสาวิตรียังดีนะที่บ้านมีรั้วรอบขอบชิดน่ะมีประตูหน้าต่างให้ปิดกันผู้คนพบเห็นต่างกับลุงพลวันนั้นที่ไม่มีแม้แต่ฝาบ้านให้ปิดบังเพื่อหลบอาย เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับ คนแรกบอกว่าเรียกร้องความเป็นคนฮ่าฮ่าฮ่าคนธรรมานะครับบอกว่า ยังมีความเป็นคนอยู่อีกเหรอฮ่าฮ่าฮ่าคนธรรมานะครับบอกว่า ก็เพราะไม่มีฝาบ้านนี่แหละถึงไม่มีหมายค้น มีคนนำหน้าก็เข้าลุยเลยคนธรรมานะครับบอกว่าถ้าสาไม่ให้ร้ายใครก็ไม่เป็นแบบนี้แต่สาน่ะไม่ชอบเพราะลุงจนเลยควรจะเป็นแพะ สาคิดแค่นี้น่ะคนธรรมานะครับบอกว่า กรรมมันติดจรวดนะคุณสา คนธรรมานะครับบอกว่า อีกไม่นานจะปิดถาวรเลยมั้งคนธรรมานะครับบอกว่า แต่แม่น่ะเปิดตลอดนะบัญชีรับบริจาคแม่ไม่ได้ปิดนะ คนร้ายแม่น่ะไม่อยากได้แล้วล่ะแม่อยากได้เงินอย่างเดียวนะ เงินของแม่ใกล้หมดแล้ว คนที่รักสวต คนธรรมานะครับบอกว่า หน้ามันด้านน่ะคงไม่อายหรอกคนธรรมานะครับบอกว่า นางกำลังทำตามลุงน่ะเผื่อจะมี FC ทำบ้านให้ค่ะติ่งนางอยู่ไหนหมดนะช่างใจดำจังคนธรรมานะครับบอกว่า สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ ทำไม ตาน่ะและยายให้ลุงย้ายออกจากบ้านทั้งที่ว่าน่ะเขย และป้าแต๋นน่ะหลานสองคน ไม่มีบ้านให้อยู่ ลุงพอสร้างได้แค่เสากับหลังคา ฝาผนังไม่มี มีแค่พลาสติกปิด ไม่สงสารลูกสาวและหลานทั้งสองคนเลยเหรอ ทนดูได้อย่างไรใจดำมากบ้านตัวเองก็ใหญ่โตดูดีนะ แค่รอให้เขาสร้างเสร็จน่ะ ค่อยย้ายออกไปก็ได้ นี่อะไรกันเศร้าใจคนถัดมานะครับบอกว่ามีปัญหากับกระแตไงคะ บ้านนั้นน่ะรักกระแตนะ น้องผู้ชายไงคะคนถัดมานะครับบอกว่า มีปัญหากับกระแตไงเลยโดนไล่ออกจากบ้าน หลานตาดำๆน่ะไม่สงสารใจดำสุดๆเลยตากับยายน่ะและวงวานคนถัดมานะครับบอกว่า เขารักลูกชายค่ะเชื่อลูกชายทุกอย่างก็ไม่แปลกใจเลย ตายายน่ะมารังเกียจลุงพลเพราะคงโดนเป่าหู เพราะตอนแรกน่ะตายาย แลดูรักลุงพลมากคนต่อมานะครับบอกว่า ตอนเกิดเรื่องน่ะลุงพลโทรให้ลูกสองคนไปอยู่บ้านตายายเพื่อความปลอดภัยไอ้ยะลุงคิดผิดซะแล้วมั้งคนต่อมานะครับบอกว่า ทำใจลำบาก ลูกชายแต่น่ะไม่ถูกกับลุงก็ต้องทำตามไม่งั้นน่ะต้องย้ายออกเหมือนกันล่ะ ไม่ได้โลกสวยนะ มนุษย์แม่น่ะก็ต้องเห็นแก่คนในบ้านก่อน สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้7 นาทีไม่มีอยู่จริง เหตุการณ์ตอนรับพระกลับจากวัด ลุงรอป้าที่บ้าน ป้ากลับมาถึงจึงรู้ว่าหลานหาย ให้ป้าโทรหาแม่น้อง เวลาที่โทร 10:02 น.แม่ไม่รับสาย แม่โทรกลับมา 10:06 น.ลุงก็ออกไปส่งพระแสดงว่าลุงออกจากวัด ก่อน 9:55 น.ลุงถึงวัดน่าจะ 9:50 น.ลุงออกจากบ้าน 9:43 น.เห็นไหมครับมันไม่มีจริง7 นาทีที่หายไป เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ดูนะครับ คนแรกนั้นบอกว่า สาธุขอให้กรรมเวรทั้งหลายสนองกลับไปหาพวกมันทั้งหมดที่ร่วมกันใส่ร้ายยัดข้อหา ให้กับลุงพลน่ะขอให้พวกมันนะมัวหมองจงพบกับความวิบัติทุกๆคนใครที่มันเป็นคนร้ายตัวจริงที่มันฆ่าน้องชมพู่น่ะหรือคนที่มีส่วนรู้เห็นทั้งหมดขอให้พวกมันจงร้อนรุ่มเป็นไฟอยู่ไม่ถูกพระแม่ธรณีจงรับรู้ ไม่ว่าพวกมันจะนั่งจะนอนจะกิน ใจมันจงรุ่มร้อนเป็นไฟ กายมันจงรุ่มร้อนเป็นไฟ อยู่แบบไม่มีความสุขกายสบายใจตลอดไปทุกๆที่มันอยู่ด้วยเทิน องค์พระแม่ธรณีจงลงโทษคนบาปคนชั่วให้เห็นผลทุกคืนวันคนต่อมานะครับบอกว่าตำรวจมันอยากให้ลุงน่ะเป็นแพะอยู่แล้วมั้ง แล้วถึงฟังแต่อีจุดๆจะจับลุงอย่างเดียวเลยคนต่อมานะครับบอกว่า แบบนี้ต้องให้พวกเราน่ะจุดธูปกลับหัวเพื่อความกระจ่างดีไหมพวกเราอีหลักฐานจะได้ชัดเจนไวๆสาเอ้ยกลับตัวกลับใจเถอะจะได้ไม่ต้องตกนรกทั้งที่ยังบ่ตายนะคนต่อมานะครับบอกว่า ตรอไม่มีน้ำพริกเองต่างหาก7 นาทีน่ะเข้าห้องน้ำก็หมดแล้วเวลาน่ะตรอเช้าชามเย็นชามก็อย่างนี้แหละคนต่อมานะครับบอกว่า แนะนำให้เอานาฬิกาที่วัดกับนาฬิกาดิจิตอลน่ะในมือถือเปรียบเทียบกัน มันอาจจะคลาดเคลื่อนไม่ตรงกันนาฬิกาที่วัดอาจจะเร็วกว่าคนถัดมานะครับบอกว่า ส่งให้ทนายที่ช่วยลุงดูหน่อย คนถัดมานะครับบอกว่า ถ้าเหตุการณ์นี้ เกิดกับครอบครัวผู้กำกับสน.นี้นะเขาจะยังยื้อเวลาแบบนี้อยู่หรือเปล่าคนถัดมานะครับบอกว่า อยากให้ลุงจุดธูปปักหัวให้จมธรณีเลยคนถัดมานะครับบอกว่า7นาทีสุขาอยู่หนใดคนถัดมานะครับบอกว่า7นาทีวุ่นวายกันจัง เอาให้ได้ว่างั้นน่ะงึดหลายนะเอาจริงๆนะ7นาทีน่ะถ้าเข้าห้องน้ำนี่นะ ก็หมดละคนถัดมานะครับบอกว่า7นาทีมันไม่ใช่ประเด็นหรอกมันเป็น ความกระสันของแม่สาคนถัดมานะครับบอกว่า เดี๋ยวก็มาเล่นเวลาก่อน 9:43 ก่อนลุงออกจากบ้านอีกเชื่อสิจะเอาให้ได้นะ เล่นงานอยู่คนเดียวนี่แหละบางคนนะหายไปชั่วโมงก็ไม่สงสัยบ้าบอ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่ชาวเน็ตนั้นช่วยกันหาหลักฐานและวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับคดีนี้หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับ ทาง Facebook คุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความดังนี้ครับ ลุงพลให้รถดินมาเทหินที่โรงเรียนกกตูม สร้างสนามเด็กเล่นพัฒนาชุมชนเล็กๆช่องไอกาอิ บริษัทเขาจะเอาเครื่องเล่นมาลงบ้านลุงพลเลยให้เอามาลงที่โรงเรียนเลย อีกเยอะไม่เห็นแก่ได้พัฒนาหมู่บ้าน เครื่องเล่นที่เขาจะเอามาลงที่บ้านลุงพลน่ะลุงพลเลยให้เอาลงที่นี่เด็กๆจะได้เล่นลูกๆของลุงพลก็เรียนที่นี่ อย่าไปถามว่าลุงพลทำอะไรให้ประเทศบ้างเพราะตอนนั้นลุงไม่มีเงินยังไม่มีโอกาสเมื่อได้มีโอกาสจากผู้ใจบุญทุกท่าน ลุงก็สามารถเผื่อแผ่สู่สังคมต่อได้ #ถ้าไม่มีลุงพลพวกมึงไม่คิดเลยเหรอ ช่วยบ้านยากจนในหมู่บ้านเล็กๆจะเป็นยังไงตอนนี้น่ะบางคนมีรายได้จุนเจือครอบครัวบางคนคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็มีคนไปช่วยแล้ว หมู่บ้านชาวบ้านเอาของมาขายที่ตลาดหน้าบ้านลุงพลแฟนคลับไปมาบางคนได้ต่อวัน 7,000 บางคนได้หมื่นบ้าง 5,000 บ้างชาวบ้านตอนนี้แทบจะลืมตาอ้าปากได้แล้ว เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า สู้ๆนะคะลุงพลทำความดีต่อไป คนถัดมานะครับบอกว่า มีคนให้มา ลุงก็ให้ต่อได้บุญกันทุกคน ตอนไม่มีไม่ได้ทำ พอมีก็รีบทำแหละเขาถึงว่าผิดร้อยครั้งก็สู้ความดีไม่ได้คนถัดมานะครับบอกว่า คนดียังไงก็ดีวันยังค่ำ คนถัดมานะครับบอกว่า แอด ให้มันหาเงินซื้อลูกอมให้ผัวมันเถอะจะได้ตายไวๆคนถัดมานะครับบอกว่า อาจจะไม่ใช่ฮีโร่เหมือนพี่บินแต่ ก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ขอบคุณน้ำใจลุงพลที่มีจิตใจเมตตาเผื่อแผ่คนอื่นคนถัดมานะครับบอกว่า ลุงพลเป็นคนดีมีจิตอาสาผู้ใหญ่ยังเว้าพื้นแกอยู่ว่าแกเป็นคนจิตอาสาคนถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดค่ะลุงพลสู้ๆ ไอ้จักแร้มึงมาแหกตาดูว่าลุงพลอ่ะช่วยอะไรบ้างแค่เห็นตอนลุงเริ่มต้นก็ด่าด่าด่าว่าลุงแล้วน่ะคนหาพวกนี้คนถัดมานะครับบอกว่าสร้างอานิสงส์เติมต่อบุญกุศลให้มากและยาวนานนะคะลุงพลป้าแต๋นอนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะคะสาธุคนถัดมานะครับบอกว่าคนอื่นไม่รู้แต่ฟ้าดินรับรู้ คนถัดมานะครับบอกว่าขอให้ลุงพลรวยเรื้อรังรวยราด จะได้พัฒนาบ้านกกอกให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นห้ามอิจฉาลุงอีกล่ะคนถัดมานะครับบอกว่าดีเลยค่ะเปิดตลาดนัดเล็กๆกับสนามเด็กเล่นน่าอยู่เลยคนถัดมานะครับบอกว่า ความดีของลุงมีเยอะแยะแต่พวกใจบอดมักจะมองไม่เห็นคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะแต่ก่อนแกยังไม่ค่อยมีทรัพย์จึงช่วยได้แค่กำลังกายกำลังใจแต่ตอนนี้ลุงพลแกมีทรัพย์แล้วจึงช่วยเหลือสังคมในหมู่บ้านได้เต็มที่ค่ะบุญกุศลและความดีเราต้องรีบสะสมเมื่อมีโอกาสเพราะบุญเป็นที่มาของความสุขค่ะ ต้องขอบคุณนะครับข้อมูลจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรและผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยครับ